โครงการอะไรนะครับโครงการบริหารจัดการน้ำหรือโครงการ
ค่ะ บริหารจัดการน้ำ
2 ล้านล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะคมนาคมค่ะ
คือ อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณจะยื่นถอดถอนกันแล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์ก็แบบผิดจังหวะผิดขั้นตอนผิดเวลา
ถามว่า ปปช.ถ้ารับเรื่องนี้ไว้นะครับไว้พิจารณานะครับก็ต้องถามว่าเป็นปปช.ประเทศไหน
ค่ะ ค่ะ ประเทศไทย <laughs> อุ๊ย
ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับไม่มีฮะยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะไม่มีแล้วครับ
หนูต่อ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อค่ะอาจารย์ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณปรีชาคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการครับผม
คุณปรีชาค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คืออยากจะถามอาจารย์คณินนะครับ ว่า แบบนี้เราแก้บทวาระสามเลยไม่ได้หรอครับ แก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ควรทำอย่างยิ่งครับ
ใช่ผมอยากให้รัฐบาลนะครับเดินหน้าเลยครับบทวาระสามไปเลยครับ
ตอบสั้นๆเลยครับ วิธีเดียวฮะ วิธีเดียวที่จะแก้ไขปัญหา ที่เป็นปัญหาค่อนข้างวิกฤตในขณะนี้ได้ก็คือ
ใช่ผมมองแล้ว
ลงมติวาระสามร่างรัฐธรรมนูญครับ
ใช่โหวตวาระสามเลยรัฐบาลครับผมว่าไม่ต้องกลัวนะครับ
อาจารย์คณินเคยอธิบายอยู่เสมอว่านี่เป็นการ เปิดประตูบานใหญ่ให้กับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยนะครับ
ใช่เพราะประชาชนหนุนหลังเยอะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณปรีชาคะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะยังไงต่อคะ
คืออยากให้รัฐบาลนะแบบเดินหน้าโหวตวาระสามไปเลยครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คณินก็บอกค่ะ
ใช่จะได้เปิดประตูแก้ไขรัฐธรรมนูญกันไปนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณปรีชาคะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอีกหนึ่งความคิดเห็นค่ะอาจารย์บทวาระสามแก้แต่อาจารย์บอกยากเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์คณินครับคราวนี้อาจารย์คณินบอกว่าเสียงครับก็ผมพยายามตลอดเวลานะคะก็ปิดประตูแล้วอ่ะก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งสายเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
สหชัยครับ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะคุณหาไทยคะ
แปดริ้วครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมอาจารย์ ผมดูอาจารย์นะฮัลโหล
เสียงดังหน่อยจ้าเสียงดังหน่อย
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
อาจารย์วิเคราะห์ได้ดีทั้งหมด ผมถามว่านิดนึงทำไมไม่ รอบอเนี่ยทำไมไม่นำไปพิจารณาครับอาจารย์
ทำไมอะไรนะ
รัฐบาลหรือเปล่าคะหมายถึงรัฐบาลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทำไมรัฐบาลไม่นำไปพิจารณาที่อาจารย์วิเคราะห์มา เขาถามอย่างนี้ <laughs> อาจารย์ตอบแฟนคลับอาจารย์
ต้องถามรัฐบาลนะครับ
<laughs> ต้องถามรัฐบาล ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะ
ครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ขอถามอาจารย์นิดนึง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ในเมื่อเขียนหนังสือก็มาเยอะนะฮะในส่วนที่ว่าอาจารย์เสียงของอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะ นำไปในการแก้ไขอะไรได้หรือไม่
เสียงของอาจารย์นำไปแก้ไขได้หรือไม่ ค่ะ
หนังสือที่อาจารย์เขียน
เป็นประโยชน์ของประเทศไทยฮะเป็นส่วนของประโยชน์ของประเทศไทย
บังเอิญอาจารย์ไม่ได้อยู่ใน
อืม
รัฐบาล
วงจรของการใช้อำนาจ
ผมใช้คำถามว่าเสียงของอาจารย์เนี่ยมี
นะครับ
เสียงของ
ส่วนหนึ่งไหมที่จะฮัลโหลครับอาจารย์ขออนุญาตแทรก
อ๋อผมคิดว่าเขาก็ฟังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณสัตย์ ขอบคุณมากนะคะอีกหนึ่งความ
เขาก็ฟังอยู่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เห็นขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับครับครับสวัสดี
ค่ะสายต่อ
มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปค่ะคุณพานุวัฒน์ค่ะ คุณพานุวัฒน์คะ
ครับครับครับ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
ผมคนสุรินทร์ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม จากสุรินทร์ครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับคือผมอยากถามอาจารย์นิดหนึ่งครับคือว่า ผมดูรายการอาจารย์ทุกวันจันทร์นะครับแต่ก็มันก็ติดใจช่วง แบบองค์กรอิสระ ช่วงนี้ก็คือว่าแบบพรรคประชาธิปัตย์เขาทำอะไรก็ถูกหมด แต่พรรคเพื่อไทยทำอะไรก็ผิดหมด
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรก็ทำไม่ได้ ก็มีจระเข้ขวางคลองที่เหมือนอาจารย์พูดเมื่อกี้ แล้ว ถ้ามันยังไงผมพูดไม่ออกผมไม่อยากจะพูดเลย
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะก็ถือว่าได้แสดงความคิดเห็นนะคะ
คำว่าพูดไม่ออกเนี่ยเข้าใจแล้วครับว่าหมายความ
เข้าใจ เราสองคนเข้าใจคุณพานุวัฒน์จริงๆเข้าใจจริงๆค่ะ
ครับผม
ก็พูดไม่ออกคือ
เหมือนกันฮะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับพูดไม่ออกจริงๆครับแต่
ครับ
แบบพรรคที่ประชาชนเลือกตั้งมานะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันยังไง
ก็ต้องเข้าไปสู่จุดเดิมนะครับว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี
ค่ะ
ครับผม
50นี้ให้ได้ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วถามหน่อยสิคะว่าที่สุรินทร์ดูรายการของเราเยอะหรือเปล่าคะนี่แหละประเทศไทย
ต้องแก้ให้ได้
อ๋อเยอะนะฮะเยอะมาก
โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่เลยค่ะฝากคุณพานุวัฒน์ช่วยโปรโมทนะคะอาจารย์คณินนะอย่างน้อยก็
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเสียงเล็กๆที่จังหวัดสุรินทร์ที่จะเป็นกำลังใจให้เรื่องนี้นำไปถึงรัฐบาลแล้วก็ให้องค์กรอิสระนั้นมีบทบาทให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
เสียงของประชาชนเนี่ยนะครับจะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีความกล้าขึ้น
ครับครับ
ค่ะ ค่ะคุณพานุวัฒน์ขอบคุณนะคะ
ผม ครับผมครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
สายต่อไปคุณรังสรรค์สวัสดีค่ะ คุณรังสรรค์คะ
ครับผม
จากจังหวัดอะไรคะ
ได้ครับขอสายเข้าเลยครับ
ค่ะ คุณรังสรรค์คะ
กทมครับ
ค่ะเชิญค่ะ
จากไหนนะครับ
กทมค่ะ
ครับครับ
ค่ะเชิญปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะเชิญพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ
ครับ ปิดโทรทัศน์ก่อนมาฮะ
คือ ผมขอเสนอหนึ่งนะครับขอให้อาจารย์คณินเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลได้ไหมครับ
อืมค่ะอาจารย์
ก็ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ <laughs> แต่เป็นที่ปรึกษาโดยไม่มีตำแหน่งครับ
ค่ะ
นะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
อยาก ขอบคุณมากค่ะคุณรังสรรค์ค่ะ
ข้อ 2นะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้อ 2นะครับ
ค่ะข้อ2ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวนะครับข้อ2ครับ
ครับ
ถ้าปปชหรือว่าองค์ปปชหรือองค์การอิสระต่างๆนะฮะแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ถ้าระงับยับยั้งรัฐบาลชุดนี้โครงการจำนำข้าว ถ้าระงับยับยั้งรัฐบาลชุดนี้โครงการจำนำ
ค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตตัดสายนะคะเพราะว่าสัญญาณไม่ดีนะคะขออนุญาตโทษทีค่ะอาจารย์คณินคะก็ได้ยินมาปลายสายเลยบอกว่าเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะนู่นนี่นั่นตอนนี้มีลุงนนท์โทรมาหนึ่งสายลุงนนท์คะสวัสดีค่ะ ลุงนนท์คะ สายหลุดไปแล้วค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่ก็ยังบอกว่าอยากให้อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลอย่างเป็นทางการได้หรือไม่คะอาจารย์ในความเป็นจริง
ก็คือก็
ในเป็นทางการเหมือนประชาชนอยากให้อาจารย์เป็นทางการคือตอนนี้เข้าใจเลยแหละว่าอาจารย์ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดแต่ไม่มีตำแหน่งโดยที่แบบชัดเจนเหมือนประชาชนอยากให้อาจารย์เป็นตัวแทนหนึ่งเสียงของประชาชนที่โทรเข้ามา
ยังเป็น เป็นที่ปรึกษาก็
มันยากไหมคะอาจารย์ถ้าจะเข้าไปสู่จุดนั้นคืออยากให้คนที่รู้เรื่องกฎหมายชัดๆรู้เรื่องของรัฐธรรมนูญไทยชัดๆไปบอกสิว่าเนี่ยสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันผิดนะ อย่าง
ท่านก็มีที่ปรึกษาอยู่เยอะนะครับ
ท่านก็มีที่ปรึกษาอยู่เยอะไม่คือฝั่งรัฐบาลมันน่าจะมีคนที่แบบมาแย้งบ้างหรือเปล่าคะ
มีฮะก็มีเยอะเหมือนกัน ปัญหาของเราก็คือการสื่อ
ค่ะ
นะฮะสื่อสารมวลชนนี่นะครับเราใช้น้อยเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์คณินก็เคยขอนะครับว่ามีโอกาสให้อาจารย์คณินไปจัดรายการหรือไปดำเนินรายการ
ค่ะ ในฟรีทีวีที่หลายคนบอกว่า
หรือว่าไปเป็น ในฟรีทีวีช่อง9ช่อง11อะไรต่างๆนี่นะครับก็ดีแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนอง
ใช่เพราะว่ามีแฟนคลับของอาจารย์คณินที่โทรมาทุกวีคทุกจันทร์นะคะบอกว่าอยากให้อาจารย์คณินไปจัดรายการด้วยเพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติเราแยกเป็นสองฝั่งถ้าเราในพูดถึงฝั่งองค์กรอิสระปปชเนี่ยเป็นอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมคะฝั่งที่ต่อต้านตรงข้ามรัฐบาลฝั่งรัฐบาลน่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งไหม
คือปัญหามันจะไม่เกิดแล้วครับถ้าองค์กรอิสระ
ที่จะมา ค่ะ
และศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วางตัวเป็นกลาง และมีความเที่ยงธรรมอย่างแท้จริง
ค่ะแต่ท่านก็บอกท่านเป็น
แต่ปัญหานี่มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าท่านไม่ได้มีความเป็นอิสระเลย
ค่ะ ใช
แล้วก็ท่านก็ไม่ได้เป็นกลางเลยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะครับ
่ ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็มีที่มาที่ไปนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าที่มาของท่านเนี่ยนะครับมาจากการแต่งตั้ง
ค่ะ ค่ะ
การสนับสนุนของคณะผู้ก่อการรัฐประหาร
ค่ะ
ซึ่งมันสวนทางกันไปแม้กระทั่งพรรคการเมืองบางพรรคขึ้นชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ยคุณต้องรักประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนิยมการเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่มีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยไม่นิยมการเลือกตั้งเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะลงเลือกตั้งต่อเมื่อแน่ใจว่าจะชนะเลือกตั้ง
ค่ะ
ถึงจะลงเลือกตั้งไม่งั้นก็บอยคอตการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเวลาใกล้จะหมดในช่วง 2-3 นาทีสุดท้ายเนี่ยอยากให้อาจารย์คณินนะคะหนูรู้ว่าอาจารย์คณินย้ำทุกสัปดาห์เลยแต่อยากให้อาจารย์ย้ำอีกสัปดาห์นี้นะคะว่าถ้าโครงการบริหารจัดการน้ำโครงการรับจำนำข้าวโครงการเกี่ยวกับคมนาคม 2.2 ล้านอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเกิดโดนระงับเพราะว่าโดนชะงักโดยปปช.ทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายมูลค่าแค่ไหน
ผมคิดว่าการที่เขาพยายามที่จะระงับหรือชะลอโครงการสำคัญสำคัญของรัฐบาลเนี่ยนะครับเขามีเป้าประสงค์อย่างเดียวนะครับก็คือการล้มรัฐบาล
ค่ะ คือ ค่ะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าองค์กรอิสระกับศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีหน้าที่ในการล้มรัฐบาล
อืม
หน้าที่ในการล้มรัฐบาลก็มีอยู่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นแล้วสื่อมวลชนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าองค์กรอิสระกับศาลเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับจะแสดงบทบาทเช่นนี้ด้วยนะครับ
อืม
แต่ขอเรียนว่านะครับถ้าท่านที่ไม่ได้มีหน้าที่
ค่ะ
นะครับในการล้มรัฐบาล
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วท่านไปล้มรัฐบาลเนี่ยนะครับเท่ากับท่านเป็นการทำร้ายประชาชนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผลจากการทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อืม
มันส่งผลกระทบได้อานิสงส์กับประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปขัดขวางแล้วโดยคิดว่าสามารถที่จะล้มรัฐบาลนี้ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านหารู้ไหมว่าท่านกำลังล้มประชาชนนะครับเพราะประชาชนเนี่ยจะเกิดความทุกข์ยากอย่างมหาศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้นึกกันสมัยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับยอมให้ประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญสักเถอะครับ
อืม
นะยอมเถอะครับ
ค่ะ
นะในขณะเดียวกันรัฐบาล300เสียงใช่ไหมครับ
อืม
บวกกับสวเลือกตั้งอีกแค่30เสียงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลงมติผ่านวาระ3ไปได้ต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของประชาชนแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เขาจะเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะครับเพราะว่าถ้าให้ฝ่ายการเมืองเถียงกันสองข้างนะครับฝ่ายหนึ่งก็ว่าดีฝ่ายหนึ่งก็ว่าไม่ดีก็ขัดแย้งกันวันยังค่ำโดยเฉพาะยิ่งมีองค์กรอิสระมีศาลเข้ามายุ่งเกี่ยวอย่างนี้ด้วยนะครับมันจะเลิกกันไปใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ขอให้ไว้วางใจประชาชนนะครับ
ค่ะ
เชื่อประชาชนสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนเองเนี่ยนะครับจะเป็นทางออกของประเทศครับ
อืม ค่ะ
และที่พูดกันว่าจะมีการปรองดองจะมีความสมัครสมานสมานฉันท์อะไรต่างๆกันนะครับขอให้ประชาชนเขาเป็นคนทำเองนะ
สมานฉันท์ค่ะ ค่ะ เพราะตอนนี้ไปทำแทนประชาชนหมดเลย
ทำแทนประชาชนหมดแล้วแล้วทำก็ขัดแย้งกันเอง
ค่ะ ค่ะ
กีดกันกันเอง
ค่ะ
นะฮะบางทีถึงขนาดเนี่ยฟาดฟันกันเอง
ค่ะ
อย่างนี้นะครับประชาชน มองดูตาปริบๆไม่รู้จะทำยังไงนะครับขอให้ตัดสินใจครับรัฐบาลก็ดีฝ่ายค้านก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวเลือกตั้งก็ดีสวสรรหาไม่ต้องไปพูดถึง
โอเค
<laughs> ใช่ไหมครับ
ไม่แตะไม่แตะ
ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับแล้วก็บรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นตัวสำคัญเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรุณาปล่อยให้ประชาชนเนี่ยตัดสินชะตากรรมของข้าประชาชนเองนะครับ
อืม
โดยวิธีการที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนเองนะครับนี่เป็น
ค่ะ
หนทางออกของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ถือว่าอาจารย์เองนะคะ ได้มีการสรุปนะคะ บทบาทของปปช.รวมถึงองค์กรอิสระนะคะ รวมถึงรัฐธรรมนูญไทยอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ อาจารย์บอกว่าอยากให้เปิดโอกาสให้ประชาชนค่ะ มาร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เปิดโอกาสค่ะ ถือว่าเป็นการขอร้องแล้วกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราย้ำเสมอค่ะว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่ควรจะนึกถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชน ประชาชนตาดำๆทั่วประเทศนี่แหละค่ะ ในเมื่อรัฐบาลมาจากเสียงของการเลือกตั้ง ก็ปล่อยให้รัฐบาลทำงานไปก่อนนะคะ ส่วนการตรวจสอบอาจารย์บอกแล้วว่าค่อยมาตรวจสอบทีหลังก็ได้
ใช่ครับ
ให้ถูกขั้นถูกตอน ไม่ใช่ว่ายังไม่ทำอะไร คุณมาค้านแล้ว อย่างนี้อาจารย์คณินบอกแล้วว่าไม่ถูกต้องในส่วนของอำนาจหน้าที่ที่คุณมีอยู่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ หลายคนบอกว่าวันหยุดอาจารย์คณินจะมาไหมเมย์ตอบแทนค่ะ อาจารย์มาแน่นอนนะคะ ไม่หยุดนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ วันนี้รายการนี่แหละประเทศไทยนะคะ เราทั้งสองคนลาไปก่อน ขอบคุณอาจารย์คณินอย่างสูงในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ดีครับดีครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ธิปไตยเอ๋ยหน้าตาเจ้าเป็นยังไงยังไงน้องขอดูหน่อยขอดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อยสิ ประชาธิปไตยธิปไตยอ๋อหน้าตาเจ้าเป็นยังไนี้นี่เองโอ้โหเห็นแล้วโอ้โหนั่นไงเบลอเลยเบลอเลย